สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Funny Town เซิร์ฟนี้เล่นฟรีเลยนะ แค่เราเข้าไปกรอก whitelist ที่ Discord ใต้คลิปนะครับ และในเซิร์ฟนี้มีแจกรถแมวด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าถ้าใครไปโปรโมทเซิร์ฟนะครับ จะได้กาชาแมวตัวนี้มาด้วยนะครับ โปรโมทโพสต์ของแอดมินนะ ห้ากลุ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไปแจ้งแอดมินที่ Discord นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ บัตรกาชาโปรโมทนี่นะครับ แจก ยี่สิบ ลูกเลยนะครับ นี่มันก็จะมีของข้างในนะครับเยอะมากนะครับ ให้เราลุ้น เอ้า เปิดครั้งแรกได้ skin เลย ไม่ใช่ได้แฟชั่นนะเขาเรียกว่าแฟชั่นในเซิร์ฟนี้นี่โอ้ยโชคดีว่ะ เดี๋ยวขอเปิดอีกหน่อย เดี๋ยวขออีกรอบนึงเมื่อกี้ผมเด็กใหม่อยู่นะ นี่ ถ้าเราจะเปิดนะครับ เปิดทีเดียวเลยนี่ไงป่ะแล้วก็พิมพ์ไปสิบเจ็ด แล้วก็กดยืนยัน เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรไหมเฮ้ย ได้ ได้ ได้รถแมวอ่ะ ได้ skin มาอีกสามอ่ะ นี่ skin พวกนี้เอาไปขายผู้เล่นในเซิร์ฟได้นะครับ นี่เลยผมได้รถแมวมาจริง ๆ นะครับ นี่อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่เลย โอ้โห ได้มาจริงนะครับ ไม่ได้โม้นะครับเนี่ย <laughs> และวิธีที่เราจะได้กาชาปองมา ยี่สิบ ลูกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Discord นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ห้องโปรโมทประเทศตรงนี้นะครับ มันก็จะมีลิงก์ตรงนี้อยู่นะ ให้เรากดลิงก์ตรงนี้แหละนะครับเนี่ยเขาก็จะอธิบายนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ แค่แชร์โพสต์กลุ่มเท่านั้นแหละนะครับ หน้าตาของแชร์ก็จะประมาณนี้นะ นี่เลย แล้วก็แชร์ตรงนี้นะครับไปนะ นี่เลย แชร์ไปยัง feed ของเราหรือว่ากลุ่มต่างๆนะ แต่ว่าเขาบอกว่าต้องเป็นกลุ่มใช่ปะแล้วก็โพสต์ไป ห้ากลุ่มนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอไปส่งแอดมินเท่านั้นแหละนะครับ แล้วก็จะได้กาชาตัวนี้มาเลยนะครับ นี่สำหรับกาชานะครับ มีของให้เราลุ้นเยอะมากนะครับ แต่เมื่อกี้โคตรโชคดี <laughs> ได้รถแมวจริงด้วยนะ และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ นี่ยืนเท่แบบนี้เลยนะครับ และสำหรับเด็กใหม่ทุกคนที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ เราจะได้รถทั้งหมด สาม คันแบบนี้เลยนะครับ นี่มี สาม คันนะ ส่วน อาร์ สามสิบสอง คันฟ้าตัวนี้นะครับ แจกฟรีทุกคนเลยนะครับ ตอนที่เข้ามาในเซิร์ฟนะครับ นี่แจกฟรีแบบถาวรด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรถทำงานคันนี้ด้วยนะครับ รถทำงานคันนี้จะอยู่กับเรา เจ็ด วันเนาะนี่ก็คือบรรทุกได้ หกสิบ โลนะครับ แล้วก็จะมีรถเด็กใหม่ด้วยนะครับ กาชาปองนะ มันก็จะสุ่มรถเล็กๆมาให้เราหนึ่งคันนะครับ นี่แต่ว่าถ้ามี อาร์ สามสิบสอง ก็เท่แล้วนะครับเซิร์ฟนี้เฮ้มี อาร์ สามสิบสอง แจกตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปด้านในนะครับสำหรับเด็กใหม่ทุกคนนะครับ ถ้าไม่ชอบ skin ที่เราได้มาครั้งแรกนะครับ สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนในร้านตรงนี้ได้นะ นี่บันทึก skin ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมมาซื้อของที่ร้านตรงนี้ด้วยนะครับ มีระบบใหม่ๆเยอะมากเลยนะครับ ก็คือในเซิร์ฟนี้ถ้าเราขับไปไกลๆนะ และรถของเราเปื้อนนะครับ สามารถที่จะซื้อผ้าเช็ดรถกับน้ำยาล้างรถได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือทำให้รถของเรามันเงาวิบวับนั่นเองเนาะ และในเซิร์ฟนี้ก็ยังสามารถที่จะโอนรถได้ด้วยนะ นี่โอนรถให้เพื่อนนะครับ และเราก็ต้องหมั่นดูมือถือของเราด้วยนะครับ ว่าแบตมันจะหมดหรือเปล่านะ เพราะว่าต้องซื้อ power bank ด้วยนะครับ อย่างเฟี้ยว และในเซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากจะเติมตังสนับสนุนเซิร์ฟนะครับมาเติมกับตะลุงคนนี้ได้เลยนะครับหรือว่าไปเติมที่ Discord ก็ได้เนาะพอเราเข้ามาแล้วนะครับเลือกไปที่เติมเงินตรงนี้แหละนะครับนี่เลยก็จะมีบัญชีของแอดมินนะครับหรือว่า คิว อาร์ Code นะครับโคตรสะดวกเลยนะใส่วันเวลาที่เราเติมตามใบเสร็จนะหรือว่าธนาคารที่เราเติมเข้ามานะครับแล้วก็แนบสลิปนะครับแล้วก็กดยืนยันและรอแอดมินยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับพวก coin ต่างๆมันก็จะเข้าตัวเราเลยนะครับง่ายๆนะถ้าใครขี้เกียจเข้า Discord เนาะแล้วก็ในเซิร์ฟนี้มี hotel ตรงนี้ด้วยนะครับนี่สำหรับคนที่อยากจะนอนหรือจะเข้าห้องน้ำนั่นเองเนาะนี่แล้วก็ถ้าใครจะเปิด เอ ที เอ็ม นะต้องไปเปิดที่ธนาคารนะครับนี่ธนาคารในเกมเนาะประมาณนั้นเซิร์ฟนี้เป็นแนวแบบ roleplay นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับก็คือจุด warp ไปยังจุด เอ เอฟ เค นั่นเองครับนี่พอเราเข้ามาแล้วนะครับให้เรากด G นะแล้วก็จะตกลงสู่เมืองขนมนั่นเองนี่ขนม เอ เอฟ เค นะครับเราจะ เอ เอฟ เค ตรงไหนก็ได้นะครับมุมไหนก็ดีนะนี่ดูดิสวยมากนะครับมาถ่ายรูปก็ได้นะครับถ้าเราจะ เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟนี้นะครับเราเปิดกระเป๋าขึ้นมานะแล้วก็เลือกไปที่บัตร เอ เอฟ เค นะครับแล้วก็กดใช้นี่พอเรากดใช้แล้วนะครับมันก็จะทำการ เอ เอฟ เค ให้แก่เรานั่นเองครับสองนาทีได้หนึ่งเหรียญเลยนะครับเซิร์ฟนี้ได้เร็วมากนะแล้วก็เหรียญ เอ เอฟ เค พวกนี้เอาไปแลกของแฟชั่นนั่นเองครับนี่ถ้าใครอยากได้ของแฟชั่นเท่ๆนะครับนี่สวยๆน่ารักนะเนี่ย <laughs> ดูหน้าตาอย่างโหดถือกระเป๋าหมีผมเนี่ยนี่ลองดูแล้วกันนะครับและเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับถ้าใครมีมือถือนี่สามารถที่จะเล่นเกมได้ด้วยนะครับนี่เล่นเกมจากตรงนี้เลยจากแอป Play Store ตรงนี้นะครับนี่มีเกมให้เราเล่นนะครับก่อนที่จะเล่นนะครับกดดาวน์โหลดก่อนนะนี่กดดาวน์โหลดโอ้โหดูดิอย่างเจ๋งนะครับแล้วก็อ่ามาเล่นได้เลยนะครับถ้าไม่มีอะไรทำนะนี่หรือว่าถ้าใคร เอ เอฟ เค อยู่ก็ลองเล่นดูได้นะครับไอเกมพวกนี้เนาะนี่วิธีเล่นก็ง่ายๆนะมันโหลดมาแล้วเราก็เปิดเล่นนี่แหละเหมือนกับมือถือของเราเลยนะครับนี่เปิดเล่นได้อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมปิดก่อน โอเคและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เลเบลในเซิร์ฟมันเองนี่เลเบลในเซิร์ฟนี้สวยมากนะนี่ดูดิอย่างเฟี้ยวเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับนี่ผมลืมไปว่าผมคาดเข็มขัดอยู่ <laughs> ลืมตลอดเลยนะคาดเข็มขัดถอดเข็มขัดเนี่ยอ่ะทีนี้เราวิ่งเข้าไปด้านในในเซิร์ฟนี้นะครับเราวิ่งเข้ามาในเลเบลแล้วนะครับเราจะเห็นจุดสังเกตใหญ่ๆเลยนะครับมันก็คือตู้เซฟมันเองสำหรับตู้เซฟในเซิร์ฟนี้นะครับใช้ฟรีเจ็ดวันนะครับสังเกตดูนะผมยังใช้ไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดใช้บัตรกุญแจตู้เซฟนะเราต้องกดใช้ก่อนนะครับใช้ได้เจ็ดวันนะหลังจากที่เรากดใช้นะครับนี่ทีนี้เราก็ลองกดใช้ดูนะ นี่มันก็จะใช้งานได้นั่นเองครับแล้วก็นำของต่างๆมาใส่ในตู้เซฟนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับเจ็ดวันนะแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้แบบถาวรนะครับเราต้องไป craft มันเองเนาะส่วนตู้ craft ครับก็อยู่ฝั่งนี้เลยนี่มีฝั่งนี้ครับมีสองตู้เนาะสำหรับตู้แรกนะครับที่เราจะได้เจอนะครับก็จะเป็นตู้ craft อาวุธนั่นเองนะนี่และในเซิร์ฟนี้ครับตอนนี้เป็น patch แรกล่าสุดเลยนะครับก็สามารถที่จะ craft ไม้เบสบอลได้นั่นเองครับและในอนาคตนะครับมันก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองเนาะจุดต่อไปอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น craft ของจีปาถะต่างๆนะครับนี่เลยกุญแจตู้เซฟนะครับบัตรงานขาวงานดำอยู่ตรงนี้หมดเลยนะน่าจะมีแต่งานดำนะผมว่า <laughs> นี่เลย แล้วก็จะมีพวก med kit เกาะต่างๆนั่นเองครับนี่อันนี้ก็จะเป็น label ในเซิร์ฟนะครับลองมาดูได้นะและในเซิร์ฟนี้มีเกาะใหม่ด้วยนะครับเป็นเกาะลับกลางทะเลนั่นเองครับไม่ต้องขับเรือมาเนาะเพราะว่าสามารถที่จะขับรถผ่านสะพานมาได้เลยนะครับในเซิร์ฟนี้เฟี้ยวมากพอเรามาถึงแล้วนะครับมันก็จะเป็นที่โล่งๆเลยนะครับที่นี่นะก็มีล่าสัตว์มีอะไรต่างๆเยอะมากเลยนะครับแล้วเราลองสังเกตที่ริมชายหาดนะครับตอนนี้ผมกำลังพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะว่าไปนั่นนะครับก็คือเราจะพาทุกคนไปทำงานใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟนี้นะครับก็คืองานเก็บคริสตัลข้างทะเลนั่นเองนี่เป็นคริสตัลที่มันงอกออกมาตรงหาดทรายนั่นเองครับโอ้โหดูดิอย่างสวยเลยนะนี่เราก็สามารถที่จะเก็บแบบ auto ได้ด้วยนะครับเซิร์ฟนี้ก็มีระบบทำงานแบบ auto ด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะแล้วก็ปล่อยให้มันเก็บไปเรื่อยๆแล้วนะครับชิวๆนะครับเซิร์ฟนี้และในเซิร์ฟนี้มีงานเก็บไวรัสด้วยนะครับนี่มาดูไวรัสในเซิร์ฟนี้กันก่อนนะนี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นี่ไวรัสในเซิร์ฟเฮ้ยเอาเก็บเฉยเลย <laughs> มีไวรัสแบบนี้ด้วยนะครับอย่างเฟี้ยวนี่มีงานใหม่ๆแปลกๆด้วยนะครับนี่ผมอยากจะให้ทุกคนดูก่อนนะเอามันเก็บอ่ะ <laughs> นี่เลยลูกประมาณนี้นะครับเป็นไวรัสนะครับและแน่นอนว่าเราก็เก็บแบบอัตโนมัติได้นะครับแบบ auto เนาะนี่เลยตรงกลางนะกด E นะมันก็จะเก็บให้เรานะนี่แต่ว่าผมวิ่งมาให้ดูเฉยๆนะประมาณนี้นะครับนี่หน้าตาของไวรัสของเซิร์ฟนี้นะครับและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม